สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมอยู่กับช่องณัฐ สุรศักดิ์ ลำเพลิน Official นะครับเมื่อนี้เข้ามากันแบบบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นนะครับทุกคนอยู่กับพี่เพชรพลอยนะครับตอนนี้
สวัสดีครับ เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่เราอยู่
ใต้เวที แต่ว่า
ใต้เวที
จริงๆอะอยู่ก่อนหน้านี้แล้วกันไม่มีมือที่อยู่ใต้เวทีอยู่แต่ว่ามื้อนั้นนะบ่ได้มาก็เลยเป็นครั้งแรกที่ผมมานั่งใต้เวทีนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับทุกคนบรรยากาศอบอุ่นมากๆครับ เป็นกันเองแล้วแบบว่าหมอลำของแท้ต้องแบบนี้ครับพี่น้อง
ของแท้ค่ะ
ทุกคนครับเป็นไงบ้างวันนี้เพลงคู่ของเรานะครับ ยังก็เพลงอะไรนะพี่
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนนะคะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดหรือหรือว่าดูในช่อง TikTok ของเพชรพลอย ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ YouTube เป็นยังไงกันบ้างเนาะชอบกันไหมคะ
อ่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเหนือนะทุกคนวันนั้นต้องบอกออกตัวอย่างนี้ว่า คือเสียงมันแหบแห้งผมไม่ได้นอนผมนอนหน่อยครับพี่น้องมันเสียงมันแหบมันออกแบบแบบแหบๆจักหน่อยครับแต่ว่าก็สนุกครับทุกคนวันนี้คนเยอะมาก เยอะมากอีหลีครับ
เยอะมาก เยอะแห้ง
ไม่ติดกันเลยอะ
กูรู้สึกว่าจังใดเนาะ
แม่ครับอ่ะวันนี้อยู่กับพี่อาจูกับกับ
สวัสดีคร
พี่ขวัญบอักไอ้ไอ้เจ้าพี่ก่อน
บ ยี่สาม
เอาน้องขวัญพี่อาจูกับน้องขวัญ
เอาอันนี้ยี่สิบสี่วันนี้
รีบดี
อ๋อว่ามันเป็น
ตอนแรกพี่น้อง
อยู่สามสิบแล้ว
อะไร
บ่แม่นบ่แม่นมันตัว
ที่แรกผมคิดว่าพี่อาจูน่ะอายุคิดว่าเป็นน้องนี่ว่าเจ้าหนาเด็กน้อยอีหลี
โอ้ยอยากกินนี่ยัง
อ่ามาเลย <laughs> ตอนนี้อยู่กับพี่อาจูกับกับน้องขวัญนะครับ
แต่พี่อายุเรียกพี่เอกมา
จริงเหรอ ทุกคนเป็นไงบ้างคืออันนี้ประเด็นอันนี้ขึ้นมา
ก็ด่าร้อยแต่
มันมีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนกันนั่นบอกอ้ายลอยฟังเนี่ยมันยังไง
อันคือเมื่อนั้นไปเรียนอยู่ตลาดอันลองมาซีเอออันว่าโตโตได้ไปว่าเมื่อนั้นก็ได้ไปเออ
ว่าได้ไปว่าได้ไปเลย
แล้วที่นี่อันเข้าไปลองเพลงแล้ว มี เอฟ ซี มันถือพวงมาไล่มา
เออ
ถือมาอันเอิญลงมาได้ที่แรกบ่ได้เอิญซื้อเอิญลงมา
เออ
กับวัดดีนึกว่าเป็นของพี่อัน อันน้องนัทพี่ดีใจด้วยนะครับ นัดใส่นอกเอ้าแม่นน้องนัทบ่ครับว่าซั่น
เออ
แล้วโอ้บ่เป็นนัทบ่บ่แม่นน้องนัทได้ครับมื้อนี้น้องนัทบ่ได้มาว่าซั่นเพิ่นก็เลย
เออ
ขอโทษนะจ้าว่าซั่น
โอ้
บ่ได้ซ้ำ
แต่ว่าขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ เอฟ ซี คนนั้นด้วยที่ตั้งใจจะมาให้นัดแต่ว่าก็ว่าเป็นหยังเนาะ
ครับ มันผิดพลาดกันนะเนาะ
ผิดพลาดครับผมแต่ว่าก็ให้กำลังใจพี่นะแต่ว่าเขารอขึ้นกัน
แต่นะ ถ้าอาจสิรอคือกันก็ได้เพิ่นก็เลยเข้าใจผิดจังซี่นะครับ
พี่ด้วยนะครับแล้วก็มันนึงสิคือเวลาใส่ชุดไปข้างบนเวทีอะหนาจามหนาจามมันก็แยกบ่ให้ออกพี่น้องแล้วนะคิดว่าหนาเขาแบบเป็นคนหนากลมเหมือนกัน
หน้ากลมว่ะ
แม่หนากลมก็เลยสิ
เวลายิ้มหรือเปล่า
แม่นก็เลยสิคือกันใส่เหล็กน้ำล่ะอ่ะ
เออ
ใส่เหล็กน้ำหนากลมน้ำละขึ้นชุดแล้วขึ้นหมอลำนั่งหุ่นกระสูงแต่ว่าไอ้สูงกันเนาะ
แม่นร้อยเจ็ดสิบเออ
สูงกันนั้นร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประมาณนี้แหละ
โอ้ยกัดเส้นเดียว
ก็เลยดูหน้าคล้ายๆกันนะครับวันนี้
ครับ
ก็
มื้อนี้ได้มานั่งนำน้องครับดีใจแรงแต่ว่าก็สิอบอุ่นจักหน่อย
ยังไงก็ อืม จะได้
<laughs>
แบบอัดอัดซีนะครับวันนี้อัดซีนะครับแล้วก็ฝากติดตามพี่ชายด้วยนะครับพี่อาจูมีช่องไหมครับช่อง
ครับ
YouTube
ครับมีช่องอ่า YouTube นะครับอาจูลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผมฝากนำแหน่เด้อครับ
เนี่ยครับ
ขวัญ
เสียงก็
ฝากช่องนะ
ฝากช่องนะครับ
ขวัญชยางกูลลำเพลิน Official ครับผม
นี่จะบอกว่า แบบ ไม่อยากเอิ้นอายแล้วยันเถ่า คอยมากเจ้าร้องเพลงอัน อย่างเกาะหนุ่มลองไม้เออคอยมากว่าสั่น
หนุ่มลงใหม่ เป็นมีเอกลักษณ์ร้องเป็นเอกลักษณ์ในเพลง
แมนมองห้องมวนอายห้องมวน
เอื้อนเขาคือเอื้อนข่อยใส่เข้ามาข่อยยัง
ฝาก ไม่อยากเอิ้นอายแม้ไม่อยากเอิ้นเจ้าของว่าอายแม้ว่าอยากเถ่า
ก็อยากเข้า
อันนี้เกิดมาตอนไหน สี่สามก็เป็นอันนี้สี่สองก็เป็นพี่หนึ่งปี อันนี้พี่สามสามเก้านะครับ
นั่นเดี๋ยวพี่เพชรต้อยเด็ก
สามเก่านี่อายุได้ครับคนพ่อสอ
เนี่ย อันนี้พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบต้นๆนะคะ
ฮะ จริงเหรอ
คือว่าได้เอิ้นน้องเขาบอก
เออน้องเดี๋ยวนี้
เกิดพศอย่างสิบเก้า
เกิดพศสิบเก้าค่ะ อายุยี่สิบต้นๆค่ะ
สิบเก้านี่ไปไกลอยู่ด้วย พี่พอายุเท่าไหร่เอา
ยี่สิบต้นๆไง
โอ้โหไม่เชื่อไม่พูดด้วยแล้ว จะไม่ยี่สิบเป็นต้นตั้งแต่เจ้าของเป็นเป็นเป็นรุ่นใกล้ๆกับพี่วัดใช่ไหมเพราะเหมือนเป็นเพื่อนกันมาเป็นน้องพี่วัด
เป็นน้องเป็นน้องไอ้วัดสองปีค่ะ
ถ้าเป็นน้องพี่วัดสองปีแสดงว่าอายุสี่สิบ
ว้ายแรงจัง เยวัดน่ะเป็นพ่อเฒ่าแล้ว
พอเท่าเจอ ฝากพี่พลอยด้วยนะครับมีช่องด้วยนะพี่เพชรพลอย
ค่ะฝากช่อง YouTube ของเพชรพลอยด้วยนะคะ พิมพ์ว่าเพชรพลอยเป็นวรรคสาวน้อยเสด็จแบนนะคะ แล้วก็ฝาก TikTok ของเพชรพลอยไว้ด้วยนะคะ search เลยค่ะ เพชรพลอย หนึ่งหกแปด
เนี่ย
งวดนี้แหละ
แล้วก็คนนี้น้องคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็มีแม่ไม่กำลังใจไม่สวยนะครับนี่เขามีเสือปุ่นดี
อื
อันนี้ไผ่นี่ในเสือนี่
ม เอาผู้ใดนี่
เออคือบอก
ใครนี่แม่
คือบอกคือพวกนี้เลย อันนี้ขนาดว่าเยอะ
ตาหายไปครึ่งนึงเลยนี่
แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับแม่นี่
เรามีข้าวกินแล้ว
ใช่อุ้ยแม่ยังนี่ แม่นี่มันสีเหี่ยวใช่ป่ะนี่
ยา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  ดีดมันออกอย่าไปจับ
เพราะพี่บ่ได้อยู่พี่ไปน้ำกัน
ผมมันสีผมมันสีเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวมานะครับทุกคนไปพาไปเที่ยวชมก่อน
ถ้าพูดทางเขานี่แหละ
เออวันนี้วันเกิดน้องมานะด้วยนะคะวันนี้สุขสันต์วันเกิดน้องชายด้วยนะครับ ใช่ครับ ต้องฉีดสเปรย์ว่าผมไม่ใช่ไปละ ต้องฉีดเฮ็ดผมมาเลยเพราะผมเลยเฮ็ดยากต้องเฮ็ดมาแต่อันห้องเลยครับ
นั้นสองเราถนอมดังดวงใจ
ใจ
ที่ทุบมันไป น้องแสนอุ๊ยเออหน้าอยู่แหง
น้องกอดมันไว้สะเก็ดแก้วจิ้มแผ
ไม่เยอะหรอก
ตัวมีแก้มขึ้นกล้องนะ
ล
เอา
มีแก้มสวยนะ อุ้ยดูสีสิวอ่ะ
พี่เอกหนูจะทำทรงผมไหนดีอ่ะพี่เอก
จะเจอก็มู พี่ทำผมมาแล้วเหรอ
ทำแล้ว
พี่
อันนี้น้องลีโอนะครับบอลเลนแล้วน้องลีโอ น้องลีโอ
จ๊ะสวัสดีครับผม
เอาบอกแกเลย
เอา ไปก่อนเด้อไปไหนอ่ะ
ไม่ให้ไปนะเอา
ไปแล้วเหรอพี่อยู่จะไปไหน พี่หนูอย่าลืมค่าขนมอีกด้วยนะ
วันนี้ก็
ในวันนั้นสิ
เอาขยะมาให้อยู่นี่มันบ่สะดวกไง
พี่พยายามกินตีน้อยอ่ะพี่อยู่เลี้ยงตีน้อยด้วยนะครับ
ผมมันเฮ็ดยาก เป็นยัง จ้าถ่ายกันตั้งนานแล้วจ้า
ดีจ้าน้องเนิร์ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นเห็นพี่ยื้อถ่ายคลิปน้องดีใจแล้ว
เฮ้ย ไอ้ไทยได้มือสองมือแล้ว
เออตบมือแล้วว่ะ
แม่เมื่อนี้มือที่สอง พี่น้องบรรยากาศแบบอบอุ่นนะตอนนี้น้องโซน้องโซ เดี๋ยวกำลังถ่าย เอ็ม วี นะทุกคนครับวันนี้ โอ้ย เป็นเกิด Happy Birthday น้องชายครับ น้องมานะวันนี้ อันนี้ก็ ขออนุญาตรู้สึกได้บ่ล่ะ สวัสดีจ้าโอ้ ฟาด คอยมากแบบนี้พี่น้อง
มักแบบไหน
มากแบบนี้
เป็นอย่าง
ยืมไปติดนะเด้อให้เอาออกเราอ่ะ <laughs> มีความสุขมากนะครับวันนี้ ผมยังหายเลยมีแต่ความหาความแท่งนะครับเอาแต่ละคนโอ้ นี่นี่ของขวัญเหรอ
Happy Birthday นะ ตัวนี้ โอ้ยอยากได้อันนี้
ตอนนี้คือไม่มีแล้ว
Happy Birthday นะพี่บ่ได้ไปซื้อของขวัญให้
นี่
แปดร้อยโอเคละ ไว้เพราะเราที่แปดร้อย แปดร้อย
อันนี้ของจริงไหมเนี่ยขอนี้ได้ไหม
ของจริง
ของจริงเหรอ
จริงจะ
จริงเหรอ
ก็ใส่ผมรอเห็นไหม ผู้ใดเซ็ตผมให้
คิดเอง
อุ้ยแปลกกว่ากูใช่ไหมเจ้าเหรอผมสวยเนาะ ก็ดูอุดมสมบูรณ์
นี่
แต่งหน้าเสร็จแล้ว เอา
เฮ้ยเกือบไผ่นี่ พี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับที่ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับชมแบบมีความสุขกันนะครับแล้วก็สามารถมาติดตามนัดได้นะครับบนเวทีสาวน้อยแบงบอลตอนนี้คือเสด็จแบนคือว่ามีงานหลายคนถามกันว่าอ๋อไม่ได้ไปเสด็จแบนหรอครับเสด็จแบนตอนนี้ก็ไม่มีงานนะครับเคลียร์งานหมดแล้วนะครับก็เลยมาขึ้นวงใหญ่จนถึงเปิดวงเลยพี่น้องครับนะฮะ เอ้ยจนถึงปิดวงครับผม วันนี้โอ้พี่น้องคนมาหลายแล้วพี่น้องครับนี่นี่คนมาหลายแล้วเดี๋ยวผมไปเบิ้งด้วยครับเด้อ อืม พี่ธนรนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย